สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับแคมเปญของรถ Eco Car Suzuki Swift มานำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังครับ ทุกๆท่านก็จะรู้จัก Suzuki Swift กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถ Eco Car อันดับต้นๆเลยที่เข้ามาในประเทศไทย โดยในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานะครับ Suzuki Swift มีตัวเลขยอดจำหน่ายอยู่ที่ 6,529 คัน คิดเป็นอัตราเติบโต 33.44% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาส่งผลให้ยอดขายรวมทุกรุ่นของ Suzuki มีอัตราเติบโต 5.18% เลยทีเดียว เป็นการกระตุ้นยอดขายของ Suzuki Swift นะครับ ก็เลยมีการเสนอแคมเปญพิเศษขึ้นมา ที่ชื่อว่า Super Flash Deal สำหรับผู้ที่จอง Suzuki Swift เลือกรับข้อเสนอพิเศษออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้า ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 0.49% สำหรับรุ่น GL GLX หรือดอกเบี้ยพิเศษ 0.79% สำหรับรุ่น GL Plus บัตรเติมน้ำมัน 10,000 บาท หรือเลือกแคมเปญ My Way ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,333 บาท โดยคำนวณจากราคาของรถรุ่น GL พร้อมส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุด 30,000 บาทสำหรับรุ่น GL และ GLX หรือรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุด 25,000 บาทสำหรับรุ่น GL Plus และรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาท บวกประกันชั้น 1 ปีแรก และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ระยะเวลา 3 ปีสำหรับการจองและรับรถระหว่างวันที่ 1 ตุลาถึง 31 ธันวาคมนี้ โดย Suzuki แจ้งว่าบริษัทมีความพร้อมในการส่งมอบรถแก่ลูกค้า เพื่อตอบรับความต้องการเดินทางในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอนาน รวมถึงยังมีพันธมิตรเป็นสถาบันการเงินเข้ามาช่วยเรื่องการอนุมัติสินเชื่อ ให้มีความหลากหลาย สามารถเข้าถึงการเป็นเจ้าของรถ Suzuki ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น คือบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคารทิสโก้ และธนาคารเกียรตินาคิน หากทุกท่านสนใจลองติดต่อที่ศูนย์บริการซูซูกิทั่วประเทศได้เลยครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ